พาเด็กมาเที่ยวตลาดน้ำคลองแหนะครับ น้องหน้าบางดิ้นน้องหน้า ได้มีคิตตี้บางดิ้นได้ เบนเทนนะครับ ของกินครับ นี่กระบอกไม้ไผ่ครับ ของกินใส่กระบอกไม้ไผ่นะครับ บรรยากาศครับคนเยอะครับ หลังจากโควิดมานี่ก็คนเยอะมาก พาสองคนนี้มาเที่ยวเล่นครับได้ ตุ๊กตากันคนละอันครับ นี่ครับ ไอ้ดิ้นไปต่อยเบนเทนอีกแล้ว อืม มีเพลงให้ฟังด้วยครับ เสียงอะไรครับ ตลาดน้ำคลองแหครับนี่ตลาดน้ำคลองแหครับนี่สะพานครับ สะพานสะพาน